สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรายังเรียนกันเรื่องของภาษาต่างประเทศในภาษาไทย นะครับ ซึ่งในวันนี้ภาษาต่างประเทศ ที่ มีในภาษาไทยวันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่เราจะเรียนกัน ว่าคำใดบ้างเข้ามาอย่างไรใช้อย่างไรนะครับพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะครับ คำภาษาอังกฤษในภาษาไทย นะครับ ภาษาอังกฤษในภาษาไทยนั้น พวกเราจะคุ้นเคยมากกว่าภาษาอื่นนะครับเพราะว่าในสมัยปัจจุบันมีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาสากลนะครับที่แพร่หลายอยู่ทั่วไป สามารถสื่อสารกับคนได้ทั่วโลก นะครับการที่ ไทยนะครับติดต่อค้าขายกับ อังกฤษ มาช้านาน นะจนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 3นะ ไทยก็จึงเริ่มยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้ นะครับโดยการออกเสียงแบบไทยๆนะครับทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงของภาษานะครับ และก็นอกจากนี้ยังทำให้จำนวนของคำศัพท์ในภาษาไทยของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้การใช้ภาษาอังกฤษในภาษาไทย มีอยู่ 4 ลักษณะก็คือลักษณะที่ 1 ใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ลักษณะที่ 2 ก็คือใช้คำไทยที่บัญญัติขึ้นมาแทน คำภาษาอังกฤษ นะครับ ข้อที่ 3 ใช้คำภาษาอังกฤษทั้งๆที่ก็มีคำไทยบัญญัติไว้ นะอาจกล่าวอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ตามความนิยมนั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ใช้เพียงตัวย่อในภาษาอังกฤษหรือตัดคำต้นมาใช้ นะครับ ใช้ตัวย่อของเขาหรือจากคำต้นไม่ได้มาพูด ตัวเต็มของเขานั่นเองเป็นอย่างไรนะครับเรามาศึกษากันในหัวข้อแรกเรื่องของการ ใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ทับศัพท์ก็หมายถึง นะ ภาษาเข้ามายังไงเราก็ใช้คำนั้นเลย นะครับ แต่เช่นเราเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนมาเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคำอะไรเขาเลยเราก็ใช้คำนั้นเลยเราเรียกว่าทับศัพท์ นะคำศัพท์ที่พบมากที่เราจะใช้คำทับศัพท์นั้นจะเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ นะทางการกีฬานะครับ ทางการแพทย์ นะอย่างเช่นตัวอย่างโซเดียมเราก็บอกว่าโซเดียม นะเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ นะออกซิเจนเราก็ว่าออกซิเจน นะฟุตบอลก็ฟุตบอลเวลาเรามาพูดนะครับคลินิกเราก็พูดคลินิกคุ้นๆไหมครับเราพูดจนเราคิดว่าเป็นภาษาไทยที่จริงแล้ว เป็นคำภาษาต่างประเทศคือคำภาษาอังกฤษนั่นเองนอกจากนี้ยังมีคำอื่นอีกครับเช่นอะไรครับ วอลเลย์บอลนะวอลเลย์บอลอะไรอีกเยอะแยะคอมพิวเตอร์ นะคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษฟรีเหล่านี้ซึ่งเราใช้มานานเราเพิ่งรู้หรือเรารู้มานานแล้วก็ได้ว่าเป็น คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองครับ เรามาดูข้อ2กันนะครับ ใช้คำไทยที่บัญญัติขึ้นมาแทนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะ ในข้อนี้ก็คือใช้คำไทยที่บัญญัติขึ้นมาแทนภาษาอังกฤษเช่นศัพท์ทางการเมือง ศัพท์ทาง ภูมิศาสตร์ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ นะครับเช่นคำว่าสนธิสัญญาเนี่ยก็มาจากภาษาอังกฤษคำว่า treaty นะครับซึ่ง เราก็นำมาเปลี่ยนเป็นสนธิสัญญานะครับ คำต่อไปความเร็วก็มาจากภาษาอังกฤษคำว่า velocity นะครับ ส่วน ตัวอย่างต่อไปนะครับสหประชาชาติก็มาจาก ภาษาอังกฤษคำว่า United Nations อย่างนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้นำมาใช้ของเขาทั้งหมดนะบางคำที่มันออกเสียงยากเราก็ไม่เอานะครับเราก็เปลี่ยนเป็นคำไทยของเราอันไหนง่ายเราก็ใช้อันนั้นนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ ใช้คำภาษาอังกฤษทั้งๆที่มีคำไทยบัญญัติอยู่อาจจะเรียกได้ว่าใช้ตามความนิยมนั่นเองนะครับ ก็คือใช้คำภาษาอังกฤษทั้งๆที่เราก็บัญญัติ คำศัพท์ไว้ นะเพราะว่าคำภาษาอังกฤษนั้น บางคำน่ะประเทศไทยเราก็ได้บัญญัติ คำศัพท์ไว้แทนแต่ว่าไม่เป็นที่นิยมก็คือข้อนี้นี่เองนะครับอย่างเช่นคำว่ากราฟ นะคำไทยใช้ว่าแผนภูมิ นะส่วนมากเราจะติดปากเรียกว่ากราฟอย่างนี้ รถเมล์อย่างเงี้ยคำว่ารถเมล์เมล์นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับคำที่ใช้แทน เราก็เรียกว่ารถโดยสารประจำทางถามว่าเรารู้ไหมเราก็รู้ นะว่าหมายถึงอย่างนี้แต่เรานิยมที่จะเรียก นะที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองคอมพิวเตอร์คำไทยใช้สมองกลยังไม่เคยมีใครเรียก นะเรียกคอมพิวเตอร์ทางนั้นนะแท็กซี่เราก็เรียกรถแท็กซี่ทางนั้นเลยสแตมป์อย่างเงี้ยดวงตราไปรษณียากร นะเราก็พยายามเรียกให้คำไหนสะดวกนั่นเองอย่างที่คุณครูบอกจำง่ายสะดวกเราก็จะใช้คำนั้นนะครับ ข้อ 4 นะครับ ใช้เพียงตัวย่อในภาษาอังกฤษนะหรือตัดคำต้นมาใช้นะภาษาอังกฤษเขาก็มีตัวย่อนะเราก็ตัดมาใช้อย่างเช่น TV T จุด V จุด TV มาจาก television นะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าโทรทัศน์นั่นเองนะครับ เราก็เรียกว่าดูทีวีซื้อทีวีต่างๆนะต่อมานะครับคำว่าอีเมลเป็นที่คุ้นหูของเรานะครับอีเมลก็มาจาก Electronic Mail นะภาษาไทยใช้ว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์โหยาวเหลือเกินเราก็เรียกสั้นๆว่าอีเมลนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับการเรียนการสอนของเรานั้นก็จะจบอยู่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของคำภาษาต่างประเทศที่เข้ามาในภาษาไทยนั่นคือภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งถ้าใครยังสงสัยและมึนงงก็สามารถไปเปิดวนดูซ้ำได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำแบบทดสอบกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ